แม่หนังแม่
รดน้ำทุเรียน รดน้ำรดน้ำทุเรียน
สวยดี สวัสดีช่วงเช้านะครับเพื่อนๆก่อนไปทำงานกาแฟร้อนๆเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศ ลมหนาวนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ อะไรแพนด้า เข้ากล้องเหรอ เดี๋ยวพา พาดูลมหนาวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ท้องฟ้าสวยๆนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ มีแสงแดดและสายลมไปด้วยนะครับ นี่ ท้องฟ้าก็สวยนะครับ ลมแรงครับวันนี้ลมแรง ว้าว ดูแสงแดดนะครับ สวยงาม แสงแดดสีรุ้งสวยงามนะครับเพื่อนๆ ว้าว <laughs> ลมค่อนข้างแรงครับ บรรยากาศสวน รอบๆบ้านนะครับเพื่อนๆ <laughs> จะชอบตรงที่ว่า ท้องฟ้าสวยดีนะครับท้องฟ้าค่อนข้างสวยเลย ฟ้าแผ่ที่นี่ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แล้วเราบ่
บ่
ดูนะครับท้องฟ้าสวยดี ใสแจ๋วเลย คุณแม่นะครับคุณแม่รดน้ำ ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ การเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่มันอยู่ที่ใจ จักแมนบ่แมน